แม้กระทั่งนายใหญ่นะมีโทษจำคุกสุดท้ายยังไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเพราะฉะนั้นความเชื่อของนักการเมืองผมบอกแล้วเนี่ย อะไรถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองมันตกลงกันได้หมดอะ คดีความไม่ขาดก็ทำให้มันขาดยุความนะ สั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องมันไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นคดีนี้ผมพูดตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นคดีเหมือนลิเก นะลูกนักการเมืองก็เป็นคนกลางๆนะผมบอกแล้ว ถามว่าเขาหมดอนาคตทางการเมืองไม่มีนะครับ บางคนเป็นนักเลงยังกลับมาเป็นรัฐมนตรี เป็นอะไรยังได้เลยเยอะแยะ นะเป็นมาเฟียก็มาเป็นรัฐมนตรีก็ได้ นะมาดูแลพวกนักเลงก็ได้ไปอยู่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้น ท่านนายกเบี้ยว ลูกชายเขานายพีทเนี่ยไม่หมดอนาคตทางการเมืองนะเชื่อ ข่าวจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว นะผมบอกแล้วคดีไม่มีอะไร นะก็เป็นคนที่แบบกลางๆมีคนมาขับรถปาดหน้าหน่อยก็โมโห อยากให้จอดไม่จอดก็เลยไปเบียด นะครับแล้วก็ไปตบรถเขา